เดสเนอร์ รารา รารา ฝน <laughs> ไอ้ฝนมันตกแล้วก็หิมะมันตกมามันก็ละลายทุกคน
Ja.
เออ อะ อย่างมันคือซ่า เบิ่งผมแม่ โอ้ยขัดแน่ฝนตก มีของไทยขายด้วยอ่ะ ดูน้ำจิ้มสุกี้ก็มีอ่ะ ดู จิ้มสุกี้ น้ำจิ้มไก่ เพสของไทยดู ซอสหอยก็มี เส้นก็มี อันนั้นอันนี้ก็เอ โกกิก็มีดู <laughs> มะพร้าวไอ้กะทิ
De hade ju typ allt
ดู
Ja.
เก็ตขนมปัง เบลเลอร์นี่เท่าไหร่เนี่ย หยองเบลเลอร์นี่ แปดสิบป่ะ
Ja.
อืมแปดสิบโครน เราเราไม่เคยมาโซนนี้เลยเนาะโอ้กาแฟดูดิ
Mm.
กาแฟห่อใหญ่เท่าไหร่หยอง
Jag
ห่อใหญ่
Mm.
มีทุกอย่าง <laughs> นี่นี่ทากุส
Ja.
มังเงฟเฉยทากุส
Mm.
ใหญ่ไปมากดูกิโลนี้ดิ หมูตัวเบิ่มเลย กี่กิโลเนี่ยหยองหยอง ดูดิกี่กิโล
เอ่อ ห้าจุดห้าแปดศูนย์
ปูดปะโถ ใหญ่มาก ก้อนหนึ่ง อ๋อ
เก้าก้อน
ก้อนเล็กๆก็พอ
อืม
ก้อนแค่นี้
Hur många kilo är det?
<laughs> ก้อนแค่นี้ก็พอ อันนั้นมันใหญ่กว่าเพื่อน เซฟดอทูด้วย
สิบ ยี่สิบ
กลับมาแล้วทุกคนไม่รู้ได้อะไรเหมือนกันโอ้ไม่จ่ายตลาดวันนี้ทั้งฝนตกทั้งหิมะ คนก็เยอะเลยไม่ได้ถ่ายเลยจ้าทุกคนจ้ามันบ่สะดวกกันนะ ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะก็ตามเดิมนะกินเหมือนเดิมจริงๆนะทุกคน เฮ้อเบื่อกับข้าวกับน้ำพี่น้องจ้ะนั่นจมอีกแล้วเด้อทุกคน ทุกคน ดูอะโวคาโด ใหญ่เท่าหน้าแม่เลย <laughs> ใหญ่เท่าหน้าคอยเลยพี่น้องขนาดคอยว่าอันหน้าคอยใหญ่แล้วอะโวคาโดยังใหญ่กว่าซื้อมาสอง ลูกละสามสิบเจ็ดโครนนี่ ถ้ามันสุกแล้วมันจะอร่อยแต่ถ้ามันไม่ค่อยสุกเนี่ยมันจะขมนิดนึงอะทุกคนเออนั่นแหละ ซื้อมาสองลูก นี่กันค่ะ แซลมอนแซลมอนมา อยากทุกคนดูอีกแล้ว ทุกคน อันนี้เป็น ปีกปีกกลางไก่ทุกคน เพิ่งจะเจอว่ามันมีแค่มันมีที่ร้านเอ่อที่ร้านแขกอันนี้สองกิโลเฉพาะปีกกลางอ่ะ เนี่ย ได้มา แบบเนี้ยชอบเออเนี่ยเอาไว้ทอดไว้นี่ก็ได้ทุกคน
Let it go.
Jag fortsatt filma.
เสร็จแล้วทุกคน ก็อาทิตย์ก่อนที่ถึงจะถึงคริสต์มาสเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้ซื้อของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จ้ะอาทิตย์นี้เดี๋ยวไปดูอาทิตย์หน้าว่า เอ่อ เราจะกินอะไรคริสต์มาสแล้วก็ ก็จะไปซื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำอย่างละนิดอย่างละหน่อยทุกคนอย่างละถ้วย เออนั่นแหละก็ น่าจะเป็นอาหารไทยผสมผสานกับเอ่อ อาหารฝรั่งทุกคน แล้วทีเนี้ยอาหารสวีดิชน่ะเออเออของคนสเวนน่ะเราไม่ค่อยชอบกินน่ะ เออมันก็จะมี หมูกรอบสไตล์เราที่เราเคยกินช่วงคริสต์มาสนั่นแหละหมูอบกรอบที่กินไปเมื่อวานเนี่ยทุกคน เมนูก็จะเป็นปลาแซลมอนนะที่คิด ก็คือเดี๋ยวไปซื้อปลาแซลมอนที่สไลด์ปลาแซลมอนสไลด์สำเร็จรูปแช่แข็งของอีเกียมากินกับซอสมันเออก็จะเป็นเมนูแบบเนี้ย ฝรั่ง ลูกชิ้นเอ่อลูกชิ้นไก่อะไรอย่างเงี้ยก็ ดูว่าจะจะจะกินหรือเปล่าแล้วก็เสริมจะเสริมเมนูปีกไก่ที่ซื้อมา เอ่อที่ปีกไก่ ปีกกลางอ่ะทุกคนจะซื้อมาแล้วก็จะทอดใช่ไหมเป็นอาหารแบบ ทำเหมือนไอ้ถาด <laughs> ถาดเอ่อ ทาปัสนะทุกคนเออนั่นแหละก็ดูเดี๋ยวดูว่าคริสต์มาสนี้เราจะได้อะไรกินนั่นแหละ เดี๋ยวก็จะมีอาหารไทยตามที่บอกผสมผสานกันกับอาหารฝรั่งนี่แหละโอเคทุกคนฝากฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะอันนี้เป็นผลไม้เนาะที่กินประจำสัปดาห์ทุกคนจ้ะ ก็ได้มะนาวเหลืองมา สามลูกเพราะว่า ไอ้มะนาวเขียว ลูกมันไม่ค่อยสวยมะนาวก็เลยไม่ได้ซื้อซื้อเอาแต่มะนาวเหลืองมาไว้ใช้เออนั่นแหละทุกคนจ้าบ๊ายบาย